วันนี้นะครับเราก็มาซ้อมฟุตบอลนะครับ เตรียมจะแข่งงานช่องสามนี้นะครับ ผมเพิ่งไป <laughs> ทำงานมาครับ แล้วก็มาไม่ทันครับเขาก็เล่นกันไปนานมากแล้วครับ แล้วก็ไม่มีตำแหน่งลงครับ ตอนนี้นะครับก็เราก็อยู่ในตำแหน่งสีสันรับเชิญแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าทีม อาร์ เอส เนี่ยเราเข้มแข็งเราฟิตขนาดไหนนะครับ ดูฟิตไม่ฟิตนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนนี้มีคนเจ็บแล้วหนึ่งคนครับ พี่เจ็บครับเจ็บครับ
ลงยังแดน
ยังครับพี่เพิ่งมาครับครับ
เขานัดซ้อมกันห้าโมงไม่ใช่เหรอแดน
เออติดงานครับครับ
ฟิตมากเลยครับ
ครับ ครับครับไปดูคนอื่นกันครับ
เป็นน้องใหม่นี่เป็นความหวังอะไรของทีมไหม
ฮะก็หวังว่าจะไม่พลาดแล้ว
กัปตันป่วยครับ เป็นไข้หวัดครับ ก็มาวิ่งให้มันเหงื่อมันออกหน่อย ไข้จะได้หาย
ครับเราไปดูคนอื่นๆกันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับผมพี่พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับ
ก็เหนียวมากฮะ นี่ใครยืมตังค์นี่ไม่ให้เลยนะเนี่ย เอาให้ได้เหรอ เล่นบอลก็
เป็นไงบ้างครับแผนตอนนี้ตอนนี้ของเราค่อนข้างจะ อืมแน่นพอยังแน่นยัง
ก็แน่นแน่นใช้ได้ครับแน่นจะไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ <laughs> เราฟังเสียงถอนหายใจน่าจะรู้นะครับว่าเขาไม่เหนื่อยเลยนะครับไปดูแท็กกันครับ แท็กครับเป็นยังไงบ้างครับวิ่งทั้งเกมเลยครับ
ขี้แตกขี้แตกเลยครับเลยครับวันนี้ครับ
ปีนี้ทุกคนฝากความหวังไว้ค่อนข้างสูงเลยนะแท็กนะถ้าแท็กยิงไม่ได้เนี่ยนะทีมเราจะจะประนามแท็กเลยนะ
พี่แดนห้ามรองเท้าหลุดอีกนะครับผมไหว้แล้วครับผมเพราะปีที่แล้วผมส่งให้รองเท้าหลุดครับผมจำได้ครับครับผมแต่ไม่เป็นไรครับแฟนๆเขาเยอะ
ครับแท็กก็เราก็ขอบคุณแท็กมากเลย <laughs> ไม่น่าถามมันเลย